นะครับผมพรุ่งนี้ก็จะเทพื้นแล้วนะครับผมพรุ่งนี้จะเทพื้นตรงนี้แหละนะครับ จะเทพื้นตรงนี้ที่เราเทคานไว้นะครับ วันพรุ่งนี้เนาะนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเท แล้วประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับก็จะมีองค์พระที่ทำฐานไว้นะครับตรงนั้นนะครับผมที่ทำฐานไว้นั่นแหละนั่นนั่นนั่นตัวปลายนิ้วผมนั่นแหละนะครับทำฐานเอาไว้ทำโครงสร้างดัดเหล็กไว้เรียบร้อยแต่ว่าแบบพระยังไม่มานะครับผมต้องรอแบบพระก่อน แบบที่เราจะเทแบบก็คือตัวเนี้ยครับ นะครับผม อุ๊ยเดี๋ยวผมขยับหน้ากล้องก่อนอ่าแบบคือตัวนี้ครับที่เราได้ล้างเอาไว้นะครับนี่คือแบบพระนะครับที่เราล้าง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 เอาไว้นี่แหละครับคือแบบ นะครับ ต้องประกอบแบบนี้ก่อนถึงจะเทปูนได้นะครับแต่แบบองค์พระองค์นั้นนะครับแบบยังไม่ได้มานะครับตอนนี้แบบอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปเทอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่นะครับแบบองค์พระองค์ใหญ่นะครับ ก็เลยต้องรอก่อนก็คือสร้างฐาน นะครับสร้างฐานสร้างอะไรไว้รอแบบมาปุ๊บก็เทพื้นเลย นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับผมทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นะครับ แรงบันดาลใจนะครับผม มาจากนะครับผมกำลังใจของชาวบ้านนะครับแล้วก็พระมหาที่ท่านอยากจะได้พระนะครับผมมาไว้ให้ญาติโยมได้เป็นขวัญกำลังใจกราบไหว้บูชาเนาะนะครับผมก็พระอาจารย์ท่าน หลวงปู่ท่านก็เลยบอกว่าอ่ะถ้า ประสงค์ที่ต้องการแบบนั้นก็จะมาเทให้นะครับผมชาวบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันปูนคนละลูกสองลูกคนไหนมีเยอะก็เจ็ดแปดลูกก็ว่ากันไปนะครับ คนไหนมีทรายก็ออกทรายนะครับคิวสองคิวก็ว่ากันไปนะครับ คนไหนทรัพยากรทรัพยากรน้อยเขาก็มาช่วยแรงนะครับผมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็จะประมาณอย่างนี้นะครับผมในหมู่บ้านเราเนาะเป็นอย่างนั้นนะครับ ช่างฝีมือก็ถอดแบบแล้วก็ช่วยกันแต่งองค์พระนะครับ วันนี้เอาให้จบองค์นี้นะครับ แต่เรื่องสีนั่นทีหลังครับต้องรอสีแห้งปูนแห้งก่อนนะครับ บุญครับบุญใหญ่เนาะเมื่อเช้านี้ทำมาสามท่านนะครับก็มีน้องวิสาวซำเหนือนะครับผมมีพี่ไพบูลย์คนหลังเขานะครับผมแล้วก็มีพี่ธนาพันธ์ครับนะครับผมก็ได้ทำบุญมาผมก็ได้ได้เขียนแผ่นทองนะครับผมได้เอา อ่าไว้ที่องค์พระแล้วนะครับผมเขียนชื่อช่องใส่องค์พระไว้นะครับเพื่อที่จะให้รากฐานของช่องได้แข็งแรงเหมือนกับองค์พระนะครับผมนะครับเหมือนรากฐานขององค์พระเลยนะครับขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขอให้ช่องนะครับปังๆนะครับ ทำคลิปไหนลงไปก็ขอให้เป็นคลิปล้านนะครับผมทุกท่านเลยที่อยู่ในไลฟ์ผมเนาะนะครับผมขอให้เป็นคลิปล้านนะครับผมขอให้ยอดปังๆนะครับยอดคอมเมนต์เยอะๆยอดกดไลค์กดแชร์มีแต่หลักแสนหลักล้านนะครับผมขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับผมเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับนะครับผม นะครับทุกท่านเลยเป็นเทวดานางฟ้าเต็มช่องผมเลยเนาะนะครับผม
เอาวันไหนหรอ เอาวันนี้นี่
ไม่ทราบว่าภาพชัดไหมครับ คุณดาด้าโคตรโชคดี สวัสดีครับ คุณดาด้าครับนะครับผม สาธุด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ประแจให้นะครับ คุณดาด้าครับ
ดูตั้งหนาคมแป๊กเลย
เนาะ สุดยอดสวยงามมากเลยครับ แทบจะไม่ได้แต่งเลยเนาะ สวยเนียนเลย หน้าขององค์ท่านนะครับผม สวยงามมาก เจ๊พรบอกคุณดาด้าสวัสดีค่ะนะครับผม หน้าขององค์ท่านนะครับ โอ้สวยงามแทบจะไม่มีอ่า มีหลุมอากาศเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมใกล้ๆก่อน
มีหลาย แต่ในแต่ในสายที่เขาเล่าเรากันนั้นไม่ใช่ว่าไม่ใช่ต้น ต้นปฐมจริงๆเนี่ยหลวงปู่ เกิดในสกุลพราหมณ์ แล้วก็นับถือพระพุทธ
จะให้ดูความสวยงามขององค์ท่านนะครับ แกะแบบออกมาแล้วสมบูรณ์มากเลยนะครับ
ได้รับ
ดูสิครับ
บัญชาให้
โอ้โหนะครับผม ช่างแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรมากเลย เนียนเลยครับ เนียนมาก แทบจะไม่มีหลุมอากาศเลยนะครับ ที่หน้าท่าน สวยงามจริงๆนะครับ โอ้โหนะครับผม
เจตจำนงประสงค์
สุดยอดจริงๆนะครับผม บุญจริงๆนะครับ
นิมนต์หลวงปู่เสด็จไปที่นาคาพระโสนาคาพระอุตรา อุตระคืออุตระคือพระอุดรมหาเถระ แต่ด้วยความที่หลวงปู่ทรงอภิญญาทรงอภิญญาญาณทรงเจโตปริยญาณทรงอธิมังการเป็นอรหันต์เป็นสุดอมตะวิชาก็เลย